ว้าว
เอาโชว์หน่อยได้ไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้ อ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้
มาแม่ฉีกให้ไหม ค่อยๆเปิด
ไปแล้วค่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้
โอ้โห
ไอติมเหมือนกันเลย
น่ากินจัง
เพราะว่าวันนี้เรามีขนมจนทุกคนกินจนอ้วกไปเลยพ่อตีจำได้นะว่า มีคนบอกว่าไม่อยากกินขนม
ไม่ใช่
โอ้อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
เธอกินน้ำลายของตัวเองกว่า
ว้าว อร่อยไหมอร่อยไหมจึ๊กอ่าจึ๊ก อ่าสวัสดีครับน้องๆหนูๆทุกคนครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นสุ่มขนมอีกแล้วนะครับคุณพ่อนะมีขนมเพียบเลยที่จะมาให้สุ่มให้พี่จวาพี่ฮานาแล้วก็พี่มียามาสุ่มขนมเล่นกันนะ
เปิด
วันนี้ก็คือเราจะมาเล่นสุ่มขนมเริ่มเลยคุณแม่
กติกาคือเดี๋ยวจะให้เป่ายิงฉุบกันนะถ้าใครชนะก็คือจะได้เปิดก่อนโอเคไหม
ใช
ได้เลือกได้เลือก
่
ได้เลือกก่อนแล้ว
ให้เลือกก่อน
ถ้าใครได้อะไรไปก็คือได้กินอันนั้นไปเลย
อ่าใช่แล้ว
ยางยิงยาว
อ้าว
อัน
ยางยิงยาวเอานามือจับเอาก็ต้อง
ยางยิงยาว เอาเอาโอนไว้ออกเอาโอนไว้ออกโอเค
เอาให้ออกเอาให้ออกเอาให้ออก
ออก ได้
เอาไม่ได้หนึ่งค่ะอีกทีนึง
ออก เอาใหม่
อ่ะมีมียาโอน้อยออกก็คือหงายมือหรือคว่ำมืออย่างเงี้ยลูก
เอาหน่
ถ้าใครใครเดี๋ยวถ้าใครแปลกประหลาดก็คือออกนะแล้วสองคนที่เหลือก็คือเป่ายิงฉุบกันนะอ่ะ
เอาหน่อ
นายออกอาจจะว่าออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพี่อนากับมียาเป่ายิงฉุบกัน
ย ออก ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ใครชนะได้เปิดก่อน
ว้าว
อ้าวมียาได้เปิดก่อนเดี๋ยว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 
อย่าเลือกเลย
เอาเลือกเลือกก่อนสลับก่อนสลับสลับมาสลับสลับ
สลับมาสลับสลับอ่ะ เอาวันไหนมียาวันไหน
สลับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
คิวของใครก่อนคิวของใครคิวมียาอ่ะ
มียาก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้เลือกมียาก่อน
มียาเอาเลือกอันไหนลูกอันนั้นเหรอ
เปิดเล
แน่ใจ เอ้
ยได้อะไรอ่ะ
ย
ไอติม
ไหนไหน
กินกับมะนาว
ทำท่าดีใจใหม่ดิทำท่าดีใจใหม่
ดีใจหน่อยดีใจเดี๋ยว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  อ่ะดีใจหน่อยแล้วโชว์เพื่อนๆดูหน่อยเลยได้ไอศ
โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้
กินอยากกินกับมียา
ครีม
เรามีอีกเรามีของอีก
หนูไม่ต้องแม่แกะให้
อ่าอ่าสุ่มใหม่
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เหมียวไปเอามาใหม่นะไปเอามาใหม่
ไปเอาใหม่ไปเอามาใหม่ไปเอาใหม่
แกะ
เรามีขนมเยอะแยะมากมายเยอะมากๆเลย
ใช่เราเราไม่ต้องห่วง
ใช่เราไม่ห่วงกันนะ มียาดีใจไหมผมอันนี้มันคืออะไรคะเนี่ย
ไอติมบัตเตอร์ไฟ
ว้าวไอติมผีเสื้อน่ากินมากเลยบลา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 
ยังไม่ยังไม่แกะเลย
อ้าย
อาจจะกินเปลือก
อ่าเปลือกกินไม่ได้ อาจจะกินไม้แล้วกันไม้มันอะไม้
เจ็บไม้มันกินไม่ได้
เอาไม้มันกินไม่ได้แล้วไอติมกินอะไร ว้าวโอเคเดี๋ยวเราจะมีขนมอีกให้ทุกคนมาสุ่มอีกนะ
ปล่อยยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงยาวไปกระเป๋ายิง
อ่าพี่อนาเลือกเลยค่อยๆเปิด
ไปแล้วค่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้
โอ้โห
โอ้
ไอติมเหมือนกันเลย
น่ากินจัง อ่ะทีนี้
โอริโอยักษ์
ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มานะ
โอริโอยะ
อีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเหลือเหลือน้องจะวาง
ต่อต่อไปตาจะว่าหนูแก่แล้ว
แต่ว่า
อาจะว่าอาจจะไม่มีขนมเหลือเลยก็ได้ ทุกคน
ว่าอะ ถ้วยใบหนึ่งอาจจะไม่มีขนม
อ่าไม่ทุกคนอ่ะได้ขนมหมด แต่ว่าจะได้ขนมอะไรกินเท่านั้นเอง
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไอติมแต่อาจจะได้
ว้ายนี่อะไรใครแกะก่อนได้อดแล้วนะอ้ำง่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 ำอ่ารสชาติเป็นยังไงบ้างอาบอกเพื่อนๆหน่อย
หวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยไม่
หวานเปรี้ยวๆอ่ะแล้วแล้วคนนี้รสชาติเป็นยังไงบ้างว้า
หวานเปรี้ยวๆพ่อค่ะ
ไหนว่าไม่ไม่อยากกินไม่ใช่เหรอหมดคนแรกเลย
พ่อค่ะตอนที่น้องของหนูกินใช่ไหมตรงนี้จะเปรี้ยวๆแต่ตรงนี้จะไม่เปรี้ยว
ค่ะลูก อ่าแล้วนี่คือกินหมดคนแรกเลยเหรอเนี่ยโอ้
จะกินหมดแล้ว
ย หลายคนนี้ต้องชนะแน่เลยเนี่ย
ไม่ไม่อยากแข่ง
อ๋อไม่ต้องแข่งไม่ต้องแข่งค่อยๆกิน
แข่ง
ค่อยๆกินเพราะว่าวันนี้เรามีขนมจนทุกคนกินจนอ้วกไปเลย
ไม่อ้วก
อ่ามีขนมเพียบเลยนะวันเนี้ย
เราหายอ้วกแล้ว
เดี๋ยวเรามีฮะไฮอ้วกก็เหรอ
หนูก็หายอ้วกแล้ว
โอ้โหโอเคขนมยังมีอีกเนาะ
กินแบบละลายอร่อย
อ๋อเดี๋ยวเราจะมาสุ่มว่าใครจะได้เยลลี่ไปกินนะเรามีเยลลี่ด้วย
พ่อแต่พี่ข้าสูงเขาก็หิว
เยลลี่พิซซ่า
พ่อพี่ฮานา
แล้วแล้วน้องมิยาก็กินไอติมหมดคนแรกเลยนะครับโอ้โห อันนั้นคืออะไรคะเนี่ย
หมวกเหรอ
ปีศาจถ้วยเหรอปีศาจถ้วยโอ้โหเป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไงฮะ
ใครจะกินหมดคนที่สอง
อร่อยไหม อ้าว
อืม แม่ต้องรีบแล้ว
ระวังฟันหลุดนะ
พ่อหนูไม่อยากในบอกว่าหนูบอกว่าหนูอนุบาลสอง
มันเย็นเกิน เราไม่แข่ง
โอเค
โอเค
หนูก็อนุบาลเหมือนกัน
ใช่เลย
ดูความ
ฉันมัธยม
อืม เป็นไงโอ้
อันนี้ค่อยกินเหรอ
หมด
เย็นมาก
หมดแล้วเหรอหมดอีกแล้วเหรอ
อันนี้ค่อยกินเหรอ
โอ้โห
ใช่ อันนี้ค่อยกิน
โอ้นี่คืออะไรคะโอ้ยนี่ไม้เหรอกินไม่ได้นะ
เอ้ยระวัง
อ่ะทุกคนเอามาให้เพื่อนดูหน่อยไม้มันกินไม่ได้นะอย่ากินเข้าไปนะเราต้องกินเปลือกมันอย่างนี้
มียาอยากกินแบบกรอบๆ
เงา <laughs> ไอติมกรอบๆก็คือเป็นไม้พี่ฮานะหมดแล้วเหรอโอ้ยคุณแม่เอาเอา
ยาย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 ไม่มีให้ดูนะ
อืมมากเลย
มีคนบอกว่าไม่อยากกินขนมเลยที่บ้านมีเยอะมากเลยอะจาวาแน่เลย
หนูหนูไม่ได้บอกว่าไม่กิน หรือเปล่า
หา
ไม่เปล่าใช่
ไม่ต้องกลัวนะทุกคนเรามีขนมมากมายให้ทุกคนได้กินกันพุงกลางไปเลย
หนูหนูมีขนมเป็นล้านเท่าเลย
อันนี้ขนมเป็นห้าล้านเลย
โอ้ยขนมเป็นร้อย
ขนมเป็นล้านเลย อ่าทุกคนวันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะมีอีกเกมหนึ่งนะ
เมียเคยชอบไป